มาค่ะ มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องของวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ คลิปนี้แม่เพนจะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของ หก สำนักด้วยกันเนาะ ก็จะมีของพ่อหมอดูเลขเด็ด แม่ริ้วพารวยของพี่ประหัตถ์เซียนเชียงใหม่เซียนโคราชแล้วก็เซียนอุดรนะคะ ในคลิปนี้ฝากเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ มื้อนี้เป็นวันอังคารนะคะ เป็นมื้อดีขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะคะ ได้ลุ้นแนวทางรัฐบาลไทยกันตอนบ่ายสามสี่สิบนาทีนะคะเนาะแล้วก็ไปต่อฮานอยอ่าห้าโมงสามสิบห้าโมงสามสิบสิบห้าเอ่อสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเว้าผิด <laughs> เว้าผิดนะคะอ่ะจังใดจังใดแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องของน้องคำแพง channel ทุกคนได้รับแต่สิ่งดีๆเนาะโชคมาร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านทุกคนเด้อมาค่ะมาเข้าเบิ่งเออเมื่อวานนี่เว้าเรื่องเลขลาวก็เสียดายเด้แม่เพ็ญว่าแล้วแม่เพ็ญโอ้ยเสียดายเนาะคันแม่เพ็ญกล้าซื้อแม่เพ็ญก็สิได้เงินอยู่ดอกเนาะคันมีผู้ใดมานกับแม่เพ็ญแหน่บางคนก็ว่าซื้อแต่ตัววงกลมบ่ซื้อตัวนั้นแม่เพ็ญก็บอกแล้วเนาะก็ดีกว่าเฮารูดเนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาซื้อตัวเจาะแบบนั้นเนาะดีกว่ารูดเด้อค่ะเนาะน้อยคู่กว่ารูดเนาะมีทั้งหมดมีแปดคู่เก้าคู่สิบเก้าคู่เนาะค่ะเก้าคู่สิบคู่กับตัวกันนะคะเฮาก็เนาะแม่เพ็ญว่าแล้วมันน้อยคู่กว่าตัวรูดนะคะให้นั่นเอาเสียดายเนาะซื้อแม่เพ็ญบ่กล้าอีหลีค่ะก็เลยบ่ได้เงินจ้อยรูดแปดตัวรองก็สิได้บนล่างแล้วก็มาตัวเจาะอีกเนาะงวดหน้าเอาใหม่ผู้ใดรอคอยเลขลาวของแม่น้องคำแพงก็ฝากกดคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยเด้อค่ะวันนี้มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยวันที่สิบหกกันก่อนนะคะสำหรับนอยพิเศษเมื่อวานนี้เนาะผลฮานอยบนออกแปดสี่หนึ่งล่างออกหกหกแล้วก็ฮานอยปกติบนออกเก้าสี่หกล่างออกแปดสี่ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกศูนย์เจ็ดหกล่างออกแปดสี่นะคะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมานฮานอยแน่มานลาวแน่
ช่วงนี้นะรอหน่อยนะบัญชีม้าเยอะนะ
ดีใจนำค่ะ
เอฟ ซี นะ
ช่วงนี้ให้ระมัดระวังกันด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ ฮะ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ย
ช่วงนี้ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่า
เขากลุ่มใจ มันมีกลุ่มครับเขามีงานงานมีคนตรวจ
มิจฉาชีพ มีมิจฉาชีพมันหลายแรงนะคะ เอฟ ซี จ๋า เอารูปครอบครัวแม่เพ็ญนะคะ ไปตั้งทั้งเพจ ไปตั้งทั้ง เฟซบุ๊ก นะคะ เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ เพจ อ๋อแม่เพ็ญไล่เช็คเบิ่งเนาะ แคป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 หน้าจอมาหลายป๊าดโถนำบ่นำบ่ทันค่ะ เอฟ ซี จ๋า ให้ระมัดระวังกันเด้อเนาะค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องต้องมีสติ แม่เพ็ญตามบ่ไหวค่ะ ตามเช็คตามนั่นบ่ไหวอีหลี หลังจากเราอ่ารายงานเฟซนี้เพจนี้มันมันก็ไปเอาไปตั้งใหม่เนาะ สมมุติเรารายงานเพจนี้มันก็ไปตั้งใหม่อีกจั่งซี้นะเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดกับพวกมิจฉาชีพดี นอกจากแต่ว่า เอฟ ซี ทั้งช่องต้องมีสตินะคะ ต้องระมัดระวังกันให้หลายกว่านี้เนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้ของพี่ประหัสวิ่งรูดเด่นสองรองหกตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง จับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของเซียนอุดรเด่นศูนย์รองเจ็ดมาตัวรองจับคู่บ่เข้า ของเซียนโคราชเด่นหกรองสามมาที่หกจับคู่เข้าที่หกเจ็ดนะคะ เลขออกเจ็ดหกบนของฮานอย วี ไอ พี ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่นหนึ่งมาค่ะหนึ่งจับคู่บ่เข้า ของแม่ลิ้วพารวยเมื่อวานนี้วิ่งรูดสองกับเก้าหลุดนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดเข้าสองฮานอยค่ะแปดสี่เนาะมานอยปกติกับนอย วี ไอ พี เลยสองฮานอยเลย ส่วนเจ็ดหกก็มาตรงๆแปดสี่ก็มาตรงๆเข้าบนล่างนอย วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะนะคะอ่ะเข้ามาตามเอาของมื้อนี้กันต่อเลยค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นหนึ่งกับหกชุดเน้นสองตัวมีหกหนึ่งหกมีหกหนึ่งห้าหกหกเก้าสี่หนึ่งห้าสี่ชุดรองหกแปดห้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าหกหกนะคะ เบอร์โทรติดต่อหาแม่ลิ้วผู้ใดสนใจอยากดูดวงกับแม่ลิ้วก็โทรเบอร์นี้เลยเนาะหรือว่า add ไลน์วิดีโอคอลคุยกับแม่ได้เลยนะคะสำหรับเมื่อวานวิ่งรูดสองกับเก้าบอมาเนาะมือนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นหนึ่งกับหกชุดสองตัวเน้นที่หกหนึ่งห้าหกหกเก้าสี่หนึ่งห้าสี่ชุดรองหกแปดห้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกหกนะคะ มาต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเลย วันนี้พ่อหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูดบนล่างเด่นเจ็ดกับแปดชุดสองตัวมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ส่วนเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะพ่อให้วิ่งรูดมาเข้าบนล่างนอย วี ไอ พี จับคู่ให้ เข้าฮานอยปกติด้วยเนาะเข้าสองฮานอยเด้งบนล่างนอย วี ไอ พี นะคะเข้าตรงๆทั้งสองฮานอยเลยเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งเจ็ดกับแปดก็มาทั้งสองตัวสำหรับวันนี้ก็วิ่งรูดเจ็ดกับแปดเหมือนเดิมจับคู่ที่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเนาะค่ะแม่เพ็ญอยากถูกเด้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถูกรางวัลที่หนึ่งคือเพิ่นจักใบสองใบนี่นะเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เทื่อละเป็นสิบยี่สิบใบก็บ่ใกล้ฮอดเลขโตหนึ่งสองโตก็บ่ใกล้ อ่ะแคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อค่ะ ของพี่ประหัสวันนี้วิ่งลูดบนล่างฮานอยเด่นสี่รองแปดจับคู่ชุดเน้นสี่หนึ่งสี่สามชุดรองแปดหนึ่งกับแปดสามนะคะ เมื่อนี้เป็นอาการอาการของแม่เพ็ญเป็นทรงลงเซ็งเลงคือบ่หาวบ่หันคือสิบ่ถือเลขนำเพิ่นดอก เป็นเป็นแบบ บ่ซื่นแหม อ่ะสำหรับเมื่อวานเนาะของพี่ประหัสก็วิ่งลูดเด่นสองรองหกก็มาที่หกตัวรองส่วนเมื่อวานนี้ เออจับคู่บ่เขานะคะสำหรับวันนี้วิ่งลูดเด่นสี่รองแปดจับคู่ชุดเน้นสี่หนึ่งสี่สามชุดรองแปดหนึ่งกับแปดสามนะคะ เสียใจที่ว่าบ่ได้ซื้อเลขลาวเมื่อคืนนี่แหละเสียดาย มันก็เลยเป็นทรงลงเซ็งเลง ซื้อบ่บ่ซื้อบ่ซื้อบ่บ่ซื้อบ่อยู่นั่นล่ะ ฮานอยของเซียนอุดรค่ะวันนี้วิ่งลูดเด่นสามรองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสามสองสามสี่ชุดรองหนึ่งสองกับหนึ่งสี่นะคะ เมื่อวานจับคู่บอเขาวิ่งลูดมาตัวรองเนาะวันนี้ก็ให้วิ่งลูดมาเด่นที่สามรองหนึ่งค่ะจับคู่ชุดเน้นสามสองสามสี่แล้วก็ชุดรองหนึ่งสองกับหนึ่งสี่นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ
โอ้ยมันบอกหนึ่งหาสิค่ะ แต่ว่าหนูก็ซื้อแต่ว่าไปซื้อเลขเจ้าหลายอยู่แต่ว่าบ่กล้ามันหลายหางนี่อันที่สิบสองหางน่ะสามตัวก็ซื้อซื้อเบิด ล่ะมันก็หลายหางโพด มันก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ ไปผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าอีก
ผมซื้ออะไรผมซื้อเธอที่หากู
แต่ว่าโอ้เจ้าก็
อ่ะโอเคค่ะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่นหนึ่งรองเจ็ดจับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหกชุดรองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองและเจ็ดแปดนะคะ ส่วนเมื่อวานเซียนโคราชก็ทำผลงานจับคู่ชุดเน้นเข้าหนึ่งฮานอยให้มาหกเจ็ดเลขออกเจ็ดหกบนของฮานอย วี ไอ พี วิ่งรูดมาตัวเด่นนะคะ มาหนึ่งตัว วันนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่นหนึ่งรองเจ็ดจับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหกและชุดรองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ
ทำเพื่อกันหลายเพราะว่า
มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะสำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นเก้าเม็ดเดียว จับคู่ชุดเน้นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งชุดรองเก้าสี่กับเก้าแปดนะคะ
เป็นเป้าเป้า
นี่ค่ะ
เราเรียกว่า
เมื่อวานวิ่งรูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวค่ะ
นั่นแหละ
มา
คนนอกแต่เราก็คนออกโต
เข้า นะคะ วิ่งรูดเข้าแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ให้วิ่งรูดมาเด่นเก้าเม็ดเดียว จับคู่ชุดเน้นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งชุดรองเก้าสี่กับเก้าแปดนะคะ
เนี่ย
แต่ว่าเป็นเป็นเป้าเป้า
เมื่อวันนี้ ไปกูกูไปวัดตากูกูลอยกูไปช่องเก่า
อ่าวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเนาะ ลุ้นหาอ่าลุ้นรัฐบาลไทยกันแล้วก็ไปลุ้นรวย กับฮานอยต่อเด้อจ้ะแม่เพ็ญฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะฮานอยช่วงนี้คนบ่เบิ่งหลายนะคะ ก็บ่บ่เล่นก็บ่เป็นหยังเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญแหน่เด้อค่ะ อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีทั้งผู้ให้และผู้รับก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ